อะไรพี่ได้อยู่ผมเป็นเกาะข้างหน้า
โอ้
นี่คมยังวะ อยู่ไหนอะไม่เห็นมันเลย
อยู่เมื่อกี้ยิงไปเกาะต่อไป
แปลกๆอยู่
นั่นดิ
อันนี้ แปลกๆแบบแปลกๆจริงๆอะจู่ๆกูหายไวมากเลย
ทั้งมึงทั้งกูเลย
เฮ้ย แปลกว่ะแปลกจริงอันนี้แปลกจริง
เออ
เหมือนมันล็อกกูอะเอางี้ดีกว่าไอ้เหี้ย Sentinel เหมือนล็อกกูเลย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่ไอ้สัตว์ออกเทนไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกเลย แปลกมันเกินอะ เกินไปว่ะ
โอ้บาย
แปลกจริงดูมันยิงกูเลย
ไม่ น่าจะยิงต่อ
โอ้โหเข้าหัวทุกนัด ว่าอะไร
โอ้โหใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เข้าหัวทุกนัดเลย
ใช่เลย ใช่เลย คือเป้าแม่งไม่ตรงอ่ะ
คือมัน
อ่อนแล้ว โอ้โหดูดิเฮียรูด ไม่หยุด โอ้โหวีแมนแบบเดือด วีแมนแบบเดือดอ่ะบอกเลยเอ็ดยูยังยอมอ่ะ โอ้โหยิงแบบ no scope อาร์ต
แม่
โอ้
ทุกนัดอะทุกนัด
ทุกนัด
เลยทุกนัด
บอกเลยทุกนัด
ไอ้เหี้ย
อยากรู้มันก็ดูอ่ะมันคิว11คนอ่ะว่าไงอ่ะ ไม่เห็นใครอ่ะ
เหี้ยโคตรแม่นไม่แม่นสัตว์เลยเหี้ย
ไม่เห็นอะไรวะ โอ้
แต่เหี้ยโลบ้านี่แม่งโหดจริงว่ะแม่ง main Charge Rifle แน่เลย
อ่ะถอยละถอยละถอยละ
แปลกปะแปลกปะ
แปลกๆอยู่โอ๊ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ใช่ไอ้สัตว์นี่แปลกอยู่ แม่ยิงเข้าไป โอ้โอ้โอ้ เหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้ไม่ไอ้สัตว์เอ้ย